สวัสดีค่ะ รายการ Insight Scoop มีอะไรจะบอกพบกับดิฉันหมิววิภาดาชัดเจริญค่ะ
วีมานัทเทรีวงศ์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรากันอยู่กันที่หน้าสถานีรถไฟพิษณุโลกนะคะ เราลงมาจากรถตุ๊กๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องมารู้จักกับ
กับป้าป้าพี่พี่
ลูกพี่ลุงลุงที่ให้บริการรถตุ๊กๆค่ะ ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้อยู่กับป้าจิ๋วนะคะ ป้าจิ๋วช่วยแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ป้าจิ๋ว สำเนียงอยู่บ้านคลองค่ะ อยู่ในเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ป้าจิ๋วอายุเท่าไหร่คะ
อายุหกสิบเจ็ด
และคุณป้าทำอาชีพนี้มานานหรือยังคะ
ยี่สิบกว่าปีได้แล้วค่ะ
ก่อนที่จะมาทำอาชีพนี้ เมื่อก่อนอ๋อ
ทำงานโรงงานนะคะเจ๊ง
เจ๊งก็เลยมาทำอาชีพนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือหนูอยากทราบว่าช่วงนี้ใกล้เข้าสู่ช่วงปีใหม่แล้วนะคะ อยากรู้ว่าในช่วงปีใหม่เนี่ย
ค่ะ
จากปีที่แล้วมันเป็นยังไงคะ
มันเหมือนกันค่ะ คือมีผู้โดยสารมามากบ้างน้อยบ้าง ส่วนมากเขาจะจองรถมาเลย คือรถที่จะมารับขึ้นเขาอะค่ะ
อ่าก็ปีนี้ก็เหมือนกับปีที่แล้ว
เหมือนปีที่แล้ว
มีแนวโน้มว่ามากขึ้นน้อยลงหรือว่ายังไงบ้างคะ
ไม่มากขึ้นแล้วก็ไม่น้อยลง พออยู่ได้ค่ะ
ก็อยู่ได้ค่ะอ่านี้เรทราคาขึ้นรถโดยสารขึ้นรถตุ๊กๆเนี่ยค่ะ ประมาณเท่าไหร่
เราเรามีราคาติดอยู่ที่หน้าป้ายค่ะ แล้วแต่เราจะตกลงกัน
อืม
ตกลงกันก่อนที่จะขึ้นรถอะค่ะ ได้ไม่ต้องลบกัน
<laughs> เวลาที่คุณป้ารับตุ๊กๆเนี่ย คือเริ่มตั้งแต่ตอนไหนถึงตอนไหนคะช่วง เวลาที่คุณป้ารับ
ก็มีทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ เพราะมันมีรถหลายคัน อย่างบางคนบางคันเขากลับบ้านตอนกลางวันนะเขาบางคนเขาก็อยู่กลางคืนอยู่ยาวเลย
อืม อยู่ยาวเลย
เขาผลัดเปลี่ยนกันนะ
ก็คือเป็นเวรผลัดเปลี่ยนกัน
ไม่ไม่ให้เป็นเวรแล้วแต่ว่าใครจะอยู่ได้แล้วแต่มีกำลัง
อ๋อ แล้วจะมีกำลัง
อ่า
แล้วคุณป้าเจอลูกค้าแบบแบบไหนบ้างคะ
ก็มีทุกอย่างนะคะ ทั้ง ทั้งเมามั่งไม่เมามั่ง
อืม
<laughs> แล้วงอแงเรื่องราคามั่งมีหลายแบบค่ะ
อ๋อ แล้วคุณป้ารับมือยังไงคะ
ไปส่งไม่ได้ตังค์ก็มี
แล้วคุณป้ารับมือกับ
ลูกค้าเป็น
ลูกค้ายังไงคะ
ไม่ไม่ก็เราก็ต้องนิ่งแต่ถ้าไปส่งไม่ได้ตังค์เราก็คือกลับ
อ๋อ
ก็ไม่
เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรก็มันไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ก็คือปล่อยผ่านไปเลยใช่ไหมคะก็คือ
ใช่ ก็ปล่อยผ่านแล้วก็กลับ
คุณป้าเนี่ยเคยไปส่งผู้โดยสารแบบรัศมีไกลที่สุดเนี่ยคือเท่าไหร่คะ แบบไปไหน
ก็ไกลที่สุดก็ไปถึงสุโขทัยได้พิจิตรได้ แล้วแต่เราจะตกลงกัน
เป็น เอ่อแล้วแต่เราจะเป็นก็คือจังหวัดใกล้เคียงสามารถไปได้นะคะ
ไปได้
มีเคยมีประสบการณ์ที่ผู้โดยสารแบบ เขาเรียกอะไรไม่ประทับ <laughs> ป้าไม่ประทับใจกับผู้โดยสารหรือว่ามีปัญหาอะไรกับผู้โดยสารหรือเปล่า
มันก็พอมีค่ะแต่ว่าเราก็เคลียร์กันได้
เจอกันได้
เพราะเราจะคุยกันก่อนที่จะขึ้นรถไป อย่างเขาไปที่ไหนราคาเท่าไหร่เราก็จะคุยกันก่อน
อืม
ตกลงก็ไปไม่ตกลงเขาก็ไม่ไป
เคยมีกรณีที่เกิดขึ้นแบบไม่ลงรอยกันกับลูกค้า
อ่า มัน ถ้าถ้าไม่ลงรอยกันเขาก็ไม่ไป
ไม่ได้มีปัญหาทะเลาะวิวาทอะไรกันนี้นะคะ
ไม่ ไม่มีไม่มีเขาเขามีสิทธิ์ที่จะเลือก
แล้วคุณป้าว่าจากจากตอนนี้ค่ะรถเมล์เขาไม่ได้ใช้บริการแล้วรถตุ๊กๆยังใช้บริการได้อยู่เรื่อยๆก็ยังมี
ใช้ได้ค่ะ มี มีแก๊ปมีอะไรก็ยังมี มีให้เลือกอ่ะ
อืม
แล้วแต่ผู้โดยสารจะเลือกใช้บริการอะไร
อ๋อโอเคค่ะคุณป้าคะในฐานะที่แบบมันใกล้จะปีใหม่แล้วเนี่ยค่ะคุณป้าคิดว่า นักท่องเที่ยวนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการรถตุ๊กๆของปีที่แล้วกับของปีนี้แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
เหมือนกันค่ะ
ก็คือ
ไม่มากไม่มากกว่ากันไม่น้อยกว่ากันเหมือนกัน
เหมือนกันนะคะ
และคุณป้านี่ มีข้อควรปฏิบัติยังไงบ้างคะการใช้รถตุ๊กๆ
เราก็ต้องไป ไปช้าๆไปเร็วไม่ได้เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
แล้วคุณป้าอยากจะบอกอะไรกับคนที่ใช้บริการรถตุ๊กๆไหมคะ
ก็ให้นั่งให้เรียบร้อยอย่ายื่นแขนยื่นขาออกไป จะเป็นอันตราย
ค่ะก็ขอบคุณคุณป้ามากนะคะที่ให้มาร่วมสัมภาษณ์ในวันนี้ถ้าเกิดว่าผู้โดยสารหรือว่าผู้นักท่องเที่ยวคนไหนนะคะอยากมาเจอคุณป้าหรือใช้บริการรถคุณป้านะคะก็สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ
อ่า
ที่พิษณุโลกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Insight Scoop นะคะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ในช่วง ช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับก็อยากจะฝากบอกผู้โดยสารที่ใช้รถสาธารณะนะครับก็เวลาจะเดินทางไปไหนก็ เวลาจะขึ้นรถลงรถก็ให้เช็คสัมภาระให้ดีๆว่าเออมีครบถ้วนไหมบางทีก็ผู้โดยสารก็จะชอบลืมของไว้บนหลังรถอะไรเงี้ยบางทีคนขับก็ ไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่ แล้วก็การขึ้นรถลงรถนี่ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีบางคนแบบ อ่าบางทีเราแบบจะไปไหนมาไหนบางทีเราก็ต้องคิดวางแผนให้ทั่วให้ให้ดีทั่วว่าเออจะไปรถสายไหนบางทีบางคนมาเงี้ยเทศกาลเงี้ยมาไม่ทันรถก็ตกรถตกลากันอะไรเงี้ยบางทีแบบว่าบางทีมันไม่มีรถช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยดีก่อนจะเดินทางก็ให้คำนวณเวลาให้ดีๆว่าจะเดินทางกี่โมงกี่โมงถึงพิษณุโลกกี่โมงอะไรเงี้ยว่าจะขึ้นรถต่อไปไหนบางทีก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาอยู่ที่พิษณุโลกอะไรเงี้ยครับผม ครับ ครับผม
ก็เขาจะไปอ่าใช้บริการ อ่ารถรถตุ๊กตุ๊ก ไปเที่ยว ที่ไหนก็ไปครับ อืม เราเราไปทุกที่ นะครับ แล้วแต่ว่าอ่าลูกค้าจะไป สุโขทัยก็ไป